สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นนี้ NWP โมเดล 6855 5G โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นกล้องใส่ซิมโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แล้วผมจะแจ้งนะครับ คุณสมบัตินะครับ แผงนะครับก็จะยังเป็นแบต 15,600 มิลลิแอมป์นะครับ เลนส์ความคมชัด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ไฟ LED อินฟราเรดในตัว 6 ดวงนะครับ มีไมค์ลำโพงให้ในตัว มี memory card ในตัวนะครับ รองรับสูงสุด 256 จิกนะครับผม กล้องสามารถ pan ซ้ายขวา พูดคุยโต้ตอบผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ มีแจ้งเตือนการขโมยให้นะครับผม เดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดนะครับ ที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ สายนะครับ แผงนะครับก็จะเป็นแบบ Type C แล้วนะครับ ตัวเสียบนะครับก็จะเป็นแบบ Type C เลยนะครับ จากนี้จะเป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่แค่ตรงนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็น Type C ส่วนช่องเมมกับซิมก็จะอยู่ที่เดิมนะครับถาดซิมนะครับ ถาดเมมนะครับ ปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นไมค์ลำโพงในตัวนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ การเชื่อมต่อก็ เสียบสาย USB ได้เลยนะครับ เสียบแล้วนะครับ ไฟสถานะจะติดนะครับ สีเขียวหน้ากล้องนะครับ แบบนี้นะครับ รอให้กล้องหมุนเสร็จก่อนนะครับ
NWP เชื่อมต่อเครือข่ายสำเร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ เมื่อกล้องกับซิมเชื่อมต่อนะครับ เขาจะพูดว่า NWP เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ไฟสถานะตรงนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ก็จะเป็นเขียวค้างนะครับ ถ้าลูกค้าจะเป็นเขียวกระพริบนะครับ ก็คือซิมกับกล้องยังไม่เชื่อมกันนะครับ ให้เราถอดซิมเปลี่ยนใหม่แล้วว่าเช็คโปรเน็ตก่อนนะครับ ต่อมานะครับ แอปที่ใช้ จะเป็นแอป KP Wi-Fi Cam นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ แอป KP Wi-Fi Cam ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเปิดนะครับ จะมีการให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนผ่าน Line ได้เลยนะครับ กดไปที่ Line แล้วก็อนุญาตตกลงจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดเพิ่มกล้องนะครับ หรือกดรูปบวกก็ได้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่อุปกรณ์ 4G กดขั้นตอนต่อไป นะครับ จะขึ้นให้เราสแกนนะครับ ให้เราสแกนบาร์โค้ดนั่นเองนะครับ บาร์โค้ดของกล้องนะครับ ก็ จะอยู่ที่ขานะครับ ตรงนี้ ถ้าลูกค้านะครับ ติดไว้ที่สูงๆนะครับ ถ้าลูกค้าอาจจะเกิดการหลุดหรือว่าออฟไลน์นะครับ ให้เราถ่ายรูปนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ การสแกนนะครับ ก็นำกล้องนะครับ กับมือถือมาสแกนแบบนี้เลย ในมือถือจะพูดว่าผูกสำเร็จนะครับ แล้วก็จะเด้งเข้ามาให้เราดูแบบนี้เลยนะครับ แจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับกล้องก็จะดูได้เลยนะครับใช้งานได้แล้วนะครับมีสถานะแบตเตอรี่ 4G เวลานะครับเวลาก็ยังไม่ตรงนะครับถ้าลูกค้าเชื่อมถึงขั้นตอนนี้ได้แล้วนะครับให้เรา ออกมาหน้าแรกก่อนนะครับหน้ารายการอุปกรณ์นะครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่านะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับหลังเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ต่อไปที่การตั้งค่าวิดีโอ TF นะครับ ตรงนี้นะครับจะแจ้งสถานะเมมนะครับความจุนะครับ format mem ตรงนี้นะครับคุณภาพการบันทึกนะครับให้เลือกเป็น 2K นะครับการบันทึกย้อนหลังจะชัดนะครับบันทึกเสียงนะครับจะบันทึกหรือไม่บันทึกให้เปิดปิดตรงนี้นะครับ ต่อมาการเคลื่อนไหวนะครับก็เป็นการบันทึกแบบเคลื่อนไหวจะบันทึกเมื่อมีคนเดินผ่านหรือว่าสิ่งของต่างๆเคลื่อนไหวหน้ากล้องนะครับเขาก็จะบันทึกภาพแค่ช่วงนั้นนะครับส่วนบันทึกทั้งวัน จะบันทึกให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่ การเปิดฟังก์ชันนี้นะครับจะใช้พลังงานมากกว่านะครับ เขาจะแจ้งบอกแบบนี้นะครับ ต่อมากำหนดเองนะครับก็จะมีให้เราเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะบันทึกได้นะครับ ก็ตั้งไว้เลยนะครับแล้วก็กำหนดด้านล่างนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยต่อมาอีกหนึ่งอันนะครับเป็นตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาให้เราไม่ต้องปรับอะไรนะครับมากด synchronize เวลาในโทรศัพท์ เรียบร้อยนะครับกลับเข้าไปดูนะครับ เวลาตรงนี้นะครับก็จะปรับมาเป็น5โมงให้เท่ากับมือถือเลยนะครับวันเวลาตรงกัน นะครับอันนี้ก็นำกล้องไปติดตั้งได้แล้วนะครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้นะครับ ควบคุมกล้องนะครับควบคุมกล้องก็คือ การสั่งหมุนกล้องนั่นเองนะครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับเขาจะมีขึ้นมานะครับหมุนได้เลยนะครับบนล่างซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ส่วนการสนทนาโต้ตอบผ่านแอปนะครับตรงนี้นะครับสนทนากับลำโพงนะครับ ถ้าเราอยากพูดนะครับให้กดตรงนี้ค้างนะ ฮัลโหลครับฮัลโหล เสียงก็จะไปดังที่กล้องแล้วนะครับส่วนถ้าอยากฟังเสียงคนที่กล้องพูดกลับมาให้เราเปิดลำโพง
ที่กล้องพูดกลับมาให้เราเปิด
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เสียงก็จะส่งมาที่มือถือเรานะครับนี่ก็จะเป็นสนทนาโต้ตอบผ่านแอปได้เลยนะครับ โอเคต่อมาผมจะไปแนะนำวิธีการดูย้อนหลังนะครับ การดูย้อนหลังให้เราออกมาหน้าแรกก่อนนะครับกดไปที่ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับดูย้อนหลัง จะมีเวลานะครับแจ้งบอกนะครับบ่าย 2 3 4 5นะครับเราจะดูเวลาไหนก็กดเข้าไปนะครับจะมีไฟล์แยกย่อยออกมาให้อีกนะครับเลือกดูช่วงเวลานั้นได้เลยนะครับ จะมีแบบนี้ให้เราดูนะครับถ้าเราต้องการไฟล์นี้นะครับให้เรากดลูกศรชี้ลงเพื่อดาวน์โหลดเก็บในมือถือได้เลยนะครับ โอเคนะครับส่วนการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีการแจ้งเตือนนะครับเขาจะมี Messenger ส่งมาแบบนี้ให้เรานะครับ การเปิดการแจ้งเตือนนะครับเมื่อเราเชื่อมต่อนะครับกล้องเขาจะเปิดให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครอยากปิดนะครับให้มาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่ตั้งค่าการปลุก กดปิดตรงนี้นะครับ ปิดแจ้งเตือนการปลุกนะครับ แล้วก็กำหนด ถ้าอยากให้มีเสียงเตือนเป็นไซเรนที่กล้องนะครับ ให้เรากดคำว่าแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ไม่มีให้เปลี่ยนเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดกำหนดด้านล่างได้เลย นะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ 6855 5G โซล่าเซลล์นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ